สวัสดีครับทุกท่านครับผม Tanate นะครับ วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องความเก่งของเซลล์4อย่าง เพราะเราครับผมมีโอกาสได้เจอเซลล์เยอะมาก หัวหน้าเซลล์ก็ด้วยแหละ ในช่วง 20 ปีของการทำงานที่ผ่านมาครับ มีเรื่องอยากจะแชร์มุมหนึ่งว่า เซลแมนที่ผมเจอเก่งๆนะเชื่อหรือไม่มันมีแค่4เรื่อง4ทักษะ4ความเก่งนี่เองนะ และที่สำคัญคือใน 20 ปีที่ผ่านมาครับ ผมทำงานอบรมผมทำงานเนี่ยพัฒนาทีมขายเยอะมากๆเลย นะเชื่อหรือไม่ 8-90% อยู่ที่4เรื่องนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมัน confirm ครับ ว่าถ้าคุณจะพัฒนาเซลล์หรือคุณเป็นเซลล์เองต้องการพัฒนาตัวเอง4เรื่องนี้ไป Focus ซะ เรื่องที่1ครับเรื่องที่1มุมที่1เป็นเรื่องของการวิเคราะห์การขาย ผมไม่ได้พูดถึงว่าจะต้องเอากราฟเอาสถิติอะไรมาดูนักหนานะช่วยแล้วถ้าดูได้ก็ดีและเซลล์เก่งบางคนก็ดูลักษณะแบบนั้นจริงๆ แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่เขาวิเคราะห์จากในสถิติในสมองเขาว่างั้นเถอะ นะว่ายอดขายมันมาจากไหนยอดขายในปัจจุบันเนี่ยมาจากที่ใด นะแล้วถ้าจะมีเป้าของการขายเขารู้ว่าเอ๊ะวิธีของมันจะต้องทำยังไง งั้นเขามองขาด ซึ่งมันหนีไม่พ้นครับสินค้าลูกค้าสินค้าลูกค้ามีแค่นี้ สุดท้ายจบตรงที่ว่า ความเก่งอันที่1เขาวิเคราะห์หาโอกาสของการขายได้ นะครับ อันที่2นะครับ เป็นเรื่องของการวางแผนการขาย นะจะเป็นระบบไม่เป็นระบบไม่รู้แหละจะพูดออกมาได้เล่าให้ฟังได้ไม่ได้ไม่รู้แหละแต่เขารู้ว่าเขาจะไปหายอดขายที่ไหนเซลแมนทั้งหมดนะครับร้อยละร้อยเลยบ่นเป้าสูงเป้าขึ้น นะเป้าการขายขึ้นทุกเดือนเข้าขึ้นทุก quarter แต่คนที่เก่งเนี่ย นะต่อให้เขาบ่นเขาแต่เขารู้ว่าเขาจะไปหายอดขายมาจากไหนเขารู้ว่า มุมของการขายจะไปที่ไหนก็เหมือนเดิมไม่สินค้าก็ลูกค้าไม่สินค้าก็ลูกค้า นะครับข้อที่2ที่เก่ง ข้อที่3ที่เซลล์เก่งมีคือการขายประโยชน์ของสินค้าครับ เขาไม่ได้ไปเล่า ข้อเท็จจริงหรือรายละเอียดหรือข้อมูลสินค้าลูกค้าฟังไม่ใช่ เขาไปเอาประโยชน์ของสินค้ากับลูกค้ารายนั้น ไปขาย ผมจึงเรียก ตรงกันข้ามซ้ายสุดกับขวาสุดคือไปเล่าข้อมูลของสินค้า ด้านหนึ่งกับอีกด้านหนึ่งคือไปขายสินค้าไปขายสินค้าคือไปขายประโยชน์ต่อลูกค้า แล้วครับผมเคยช่วยบริษัทอันนึงเป็นขายดอกสว่านผมใช้ยกตัวอย่างนี้เสมอ นะเวลาเข้าไปขายดอกสว่านแบบที่ขายปกติก็คือไปเล่ารายละเอียดว่าดอกสว่าน ยาวเท่าไหร่เป็นกี่มิล นะราคาเท่าไหร่ซื้อเยอะลดเท่าไหร่เก็บเงินกี่วันอันนี้เป็นรายละเอียดของสินค้าครับ แต่คนที่ก็ไปขายประโยชน์เขาจะไปบอกว่าดอกสว่านเนี่ยไปทำให้ตัว รายการผลิตเขาเนี่ยลดคอสได้ยังไง นะไปทำให้ ตัวสินค้าเขาเนี่ยเนี้ยบขึ้นได้ยังไง นะจากคุณสมบัติของดอกสว่านนั้นนะครับเพราะนั้นเห็นไหมมันตรงกันข้ามเลย นั้นคนที่ขายของเป็นนะครับเซลแมนที่เก่งทักษะที่3ก็คือเขาสามารถไปขายประโยชน์ได้ นะครับ3แล้วนะ4อันที่4คือการเจรจาต่อรองครับพวกเราครับการเจรจาต่อรองคือการที่เซลแมนสามารถ ไปแลกผมใช้คำนี้นะเพราะทักษะโทษธรรมชาติของการต่อรองคือการไปแลกเปลี่ยนเงื่อนไขทางการค้า นะครับไม่ได้ไปตื้อ ไม่ได้ไปเอาราคาไปฟาดฟันอย่างรุนแรง นะครับแต่ไปแลกเปลี่ยนเงื่อนไขทางการค้าซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นพวกเราครับอันที่1กับ2เป็นเรื่องของการ วางแผนเพื่อให้ได้กลยุทธ์ของการขายข้อที่3กับข้อที่4นะครับเป็นเรื่องของการพยายามปิดการขายให้ได้ดี นะครับซึ่งการปิดการขายเป็นหนึ่งในหัวใจของงานขายอยู่แล้ว นั้นถ้าพวกเราแบ่งเป็น2ก้อนใหญ่4หัวข้อนี้2หัวข้อแรกเป็นเรื่องกลยุทธ์2ข้อหลังเป็นเรื่องของการดำเนินการ นะโดยเฉพาะยิ่งกับปลายทางของมันคือการปิดการขายเพราะนั้นทุกท่านครับถ้าคุณเป็นหัวหน้างานขาย Focus ไปที่4เรื่องนี้ นะถ้าคุณเป็นเซลส์แมนและอยากจะเก่ง Focus ไปที่4เรื่องนี้ถ้าไม่เชื่อลองไปดูเซลแมนปกติโทษเซลแมนที่คุณมีอยู่สิครับ ว่าคนที่เก่งมักจะ4เรื่องนี้เนี่ยเขาแข็งแรง นะครับตัวผมเองเราสร้างกระบวนการเราสร้างขั้นตอนเรามีอุปกรณ์ในการทำให้4เรื่องนี้เนี่ยเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนอยู่นะครับหลายระบบเลยทีเดียว นะถ้าพวกเราสนใจนะครับโทรมาคุยกันนะครับมีรายละเอียดของการโทรศัพท์อยู่ด้านหลังอันนี้แล้ว นะครับก็ คาดหวังว่าจะมีประโยชน์กับพวกเราบ้างนะครับขอบพระคุณนะครับ